ได้เวลามาดื่มชากันอีกรอบหนึ่งทุกท่านนะผมเป็นไงบ้างนะครับหลังจากที่พวกคุณได้รับชม Sturm Tiger กับ Challenger 2 ไปนะครับก็หวังว่าหลายคนจะชอบกันนะครับทุกท่านโอเคนะครับผมเรายังไม่จบกับทางฝั่งของอังกฤษนะครับแถว top rate นะครับก็หลังจากที่ผมทำการปล่อยเจ้า Challenger 2 ไปนะครับผมก็หลายคนน่าจะได้ดูว่าละนะครับแต่ทีนี้ Challenger 2 เองเนี่ยนะครับผมมันก็จะมี variant หรือว่าเป็นรุ่นย่อยๆออกมาอีกนะครับซึ่งอยู่ในสายวิจัยด้วยนะครับนั่นก็คือเจ้า Challenger 2 2F คันนี้นั่นเองนะครับผมขออนุญาตเอาตัวนี้ออกมาก่อนละกันนะครับเพื่อท่านจะได้ออกว่าแบบเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับโอเคถามว่า มันต่างยังไงกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับผมก็ ผมขออนุญาตตัดตอนแบบง่ายๆเลยกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของเกราะนั่นเองนะครับผม ดูจากภายนอกแล้วนะครับผมมันก็แตกต่างกันเรื่องของเกราะเรื่องของเนล่าที่อยู่ด้านข้างของป้อมปืนก่อนเป็นเรื่องแรกนะครับผมซึ่ง Challenger 2 ปกติจะไม่มีเนล่าตรงด้านข้างตรงนี้นะครับผมจะไม่มีตรงนี้นะครับโอเคนะแต่ว่าทีเนี้ยนอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยมันมีตรงอื่นอีกเปล่านะครับก็บอกตรงว่ามันมีแต่ว่ามันสังเกตยากมากๆนะครับโอเคนะครับผมขออนุญาตให้ท่านได้ดูเป็นโมเดลแรกก่อนละกันนะครับ Challenger 2 โมเดลแรกนะครับ โอเคครับนี่คือ Challenger 2 โมเดลแรกนะครับผมลักษณะหน้าตาของมันก็เหมือน Challenger 2 ปกติแต่ว่าเสริมด้านข้างเกาะเนล่าเข้ามานะครับแล้วก็ด้านหน้าก็มีนิดหน่อยนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับมันจะเป็นเกาะอีล่านะครับอีล่าเอล่านะครับซึ่งจะเป็นตัว cover แถวด้านเพจบนกับเพจล่างของตรงตัวนะครับผมส่วนข้างในนะครับจะไม่มีอะไรครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันกดเข้าไปแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วน composite ตรงนี้นะครับผมก็จะอารมณ์ประมาณแบบเดิมนะครับไม่ค่อยแตกต่างอะไรมากมายตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ค่อยแตกต่างกันมากนักนะครับผมขออนุญาตท่านนะครับได้จดจำเพียงแค่ตรงนี้กันไว้ก่อนละกันนะครับโอเคเมื่อคุณทำการอัปเกรดขึ้นมาครับเป็น Dorchester 2F นะครับพัมๆแบบนี้นะครับตึงนะครับผมลักษณะของมันเนี่ยบอกตัวแล้วว่ามันดูออกยากมากๆเลยนะครับว่าเอ้ยอันเนี้ยมันอัปเกรดยังไงวะอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเลยเรื่องแรกกันก่อนละกันนะครับในส่วนด้านหน้าทุกคนจำตรงส่วนนี้ได้ไหมครับตรงตะกี้นี้ตรงนี้จะเป็นเกาะอีล่าเป็นแผ่นติดไว้นะครับแต่ว่าในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็น composite แทนนะครับจะเป็น composite เนล่านะครับผมซึ่งก็หนาอยู่ประมาณ320 มิลเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับสามารถกันกระสุนพวก missile rocket เรื่อง5โอเคเลยนะครับจะเป็น tandem นะครับ <laughs> ส่วนต่อมาคือ composite นะครับผมตรงนี้นะครับจะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะครับผมเป็นส่วนประกอบของภายในข้างในจะในเรื่องของความเป็นเนล่ามากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้สามารถกันกระสุนพวกกระสุนเข็มได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็พวก missile ก็ได้ดีมากขึ้นด้วยได้เช่นกันนะครับผมส่วนป้อมปืนไม่ค่อยมีความแตกต่างอะไรมากมายนะครับผม ก็โดยรวมๆแล้วนะครับผมก็จะมีเพียงแค่เนล่าด้านข้างที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมแล้วก็ พอเราอัปเกรดขึ้นเป็น Dorchester 2F นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนเกาะด้านหน้าตรงตัวนะครับ ด้านบนและด้านล่างนะครับ แล้วก็เรื่องของ texture นะครับผมจะกางด้วยกาโมเน็ตนะครับผมถ้าผมจำได้นะน่าจะเป็นกาโมเน็ตนะครับเป็นลาย texture นะครับผม ซึ่งในสมัยก่อนมันเคยมีข่าวลือมาว่าไอลายแบบนี้เนี่ยมันสามารถกันการมองเห็น thermal ได้นะครับผมก็แต่บอกตรงนะว่ามันไม่ค่อยแตกต่างอะไรเลยนะครับผมณปัจจุบันนี้ยังเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ส่งผลให้เห็นเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ขอให้จดจำไว้ว่าพอเราอัปเกรดขึ้นเป็น Dorchester 2F ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเกราะด้านหน้าประมาณนี้แล้วก็ texture ลานรถถังของเราเพียงแค่นี้แหละง่ายๆนะครับผมส่วนที่เหลือนะครับผมจะเหมือนกับ Challenger 2 ปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืน Thermal เองหรือว่า Modify ข้างในก็เหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าใครอยากรู้ว่ารุ่นดั้งเดิมหรือว่าลักษณะดั้งเดิมมันลงประมาณไหนนะครับก็สามารถไปดูได้ที่Challenger 2 รุ่นดั้งเดิมนะครับทางด้านขวาบนมีลิงก์ไปอยู่นะครับผมโอเคท่านครับผมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันใน gameplay นะครับเราจะใช้โหมดของ Realistic นี้เป็นโหมดมาตรฐานในการรีวิว ผมว่าผมเกิดทางซ้ายอ่ะ โอเคครับผมจะอารมณ์ประมาณนี้ออกไปนะครับผมเน้น L27 นะครับแล้วก็กระสุน Squad Head เอาไว้แบบยิงในแนว มุมศัตรูอยู่ใน cover อะไรประมาณนี้นะที่มันเห็นปิ่มๆก็สามารถใช้มันได้ยิงข้ามไปได้ ในกรณีที่เราเห็นปิ่มๆเนอะ เราจะพยายามวิ่งไปตรงกลางของแมปให้ได้ครับผมถ้าเราวิ่งได้เราก็น่าจะ cover ได้หลายจุด จุดบอดดั้งเดิมของตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมมันมีดีเรื่องของการโหลดกระสุนเร็วกว่าชาวบ้านเขาเล็กน้อยนะครับก็เหมือนเดิมที่ผมพูดไปตั้งแต่เรื่องของ ตัวรุ่นดั้งเดิมอ่ะ Challenger 2 นะครับเรื่องของ First Ammo โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ กล้องผู้กลางก็จะเป็น Night Vision Gen 2หลายคนอาจทราบเพียงแค่ว่าเอ้ย มีแต่ Thermal อะไรมั้งมี Gen 1 Gen 2 Gen 3หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า Night Vision เองนะครับ NVD ปกติเนี่ยนะครับก็มีเป็น Gen เหมือนกันนะครับผม Gen 1 Gen 2 แล้วก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ไม่ทราบกันนะครับผมว่าเรื่องของ Thermal เนี่ยนะครับมันมีแบบแยกย่อยออกไปอีกนะครับมันจะมี Gen 1 plus ก็มีเหมือนกันนะบอกไว้ก่อนนะครับ Gen 1 Gen 1 plus อะไรอย่างเงี้ย Gen 2 ก็รู้สึกจำได้ว่ามันไม่ค่อยมี Gen 2 plus เท่าไหร่อ่ะ มันก็จะมีแหละแต่ว่าแบบมันอาจจะดูสังเกตยากมาก Gen 2 กับ Gen 3คือทางเกมเขาจะระบุแค่เพียงแค่คำว่า ภาพมันแบบว่าชัดขึ้นกี่ล้านเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันจะแจ้งเพียงแค่นั้นแหละ ก็ให้เทียบก็คืออารมณ์ประมาณแบบถ้าเป็น Gen 1ก็คือ 480p อ่ะนะครับ Gen 2ก็จะอารมณ์เหมือน 720p Gen 3ขึ้นไปก็อารมณ์เหมือนพวก 1080p ขึ้นอ่ะ มีท้าย10อยู่ข้างๆ น่าจะอุ่นใจได้อยู่มั้ง ถ้าตามนี้ลงมาได้ดีตั้งแต่เริ่มแรกก็ผมว่าตาสองไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะมั้ง
Attention to the designated grid square.
อ๋อทราบ จริงๆผม ผมว่าผมเข้าที่ cover ก่อนดีกว่า ถ้าพวกคุณสังเกตกันนะครับผมคือ มีฮอ พวกเราอ่ะจะบินเอ้ยจะบินดิพวกเราอ่ะจะวิ่งค่อนข้างช้านะครับผมถ้าเทียบกับใน เรทเดียวกันค่อนข้างช้ากว่า สงสัยต้องกินยาแล้วมั้งวันนี้เนี่ย รู้สึกไม่ดีเลย เชียร์ละ มี missile มีฮอมาฮอมา นั่นไง อ่ะเห็นแล้ว โอเคเห็นละ อาซึก้า มีใครสอยฮอสตูได้หรือยังเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ top rate จริงๆนะครับ 7.0 เลยนะครับณตอนนี้นะ <coughs> ก็จำเป็นที่ต้องเรียนรู้ครับผมถ้าใครอยู่แถว rate นี้เนี่ยศัตรูยิงตรงไหนมันไม่ใช่ว่าทุกครั้งทุกครามันจะแบบยิงได้เข้าทุกครั้งนะครับดังนั้นนะคุณจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ว่าศัตรูเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันของมันเองเหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าเราต้องหาจุดอ่อนมันให้เจอว่าเราต้องยิงตรงไหนเพื่อไม่ให้เด้งออกนะครับผมเพราะว่าการที่เราเด้งออกแล้วศัตรูมาหันมาเนี่ยมันโอกาสสูงมากที่มันจะยิงเราแทนได้นะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้นิดหน่อยแล้วกันนะครับถ้าใครที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะขึ้น top rate มาอยู่ตรงนี้นะครับผม มันไม่ใช่แบบว่าขึ้นอยู่ rate top rate สูงแล้วมันจะดีขึ้นนะครับผม มันก็เหมือนเดิมก็คือผู้คนต้อง suffer กับระบบของเกมนี้ไปตลอดนะครับผม คุณอยากพยายามหนีไปหา rate ที่ดีกว่าพยายามไปหา rate ที่แบบว่าตัวเองแบบว่ามันสบายๆเล่นง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็มันก็ดูแบบ ฝันหวานไปหน่อยนิดนึงอ่ะนะครับผม ว่า ผมอยากเร็วๆครับผม เนี่ยครับทุกท่านนะครับก็ลองนึกภาพออกแล้วกันนะครับว่าในระหว่างนี้นะครับเราจะเจออะไรบ้างนะครับตระกูลของพวกแถว top rate เนี่ยเจอบ่อยสุดละในบรรดาทั้งหมดนะครับผม T8 ส่วน BVM กับ Leopard 2 A5 2 A6 เนี่ยนะครับนี่คือตัวดีเลย M1 A-Bomb พวกตระกูล A-Bomb นี้นานๆนะที่จะเจออยู่ในฝั่งเดียวกับศัตรูหรือฝั่งเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เจอบ่อย ก็นึกให้ออกแล้วกันถ้าเจอมันแล้วยิงตรงไหนอะไรยังไงนะครับผม เดี๋ยวนะไอ้พูม่ามันจะบุกเข้าไปอย่างนี้จริงๆดิ โอ้เชี่ย Cannon Beat โอเค M1A2 แบบเนี้ยนะครับผม แต่ถ้าคุณไม่รู้จริงๆนะครับ เทคนิคง่ายๆ ยิงเข้ารังกระสุน เอ้ย ยิงเข้าปากกระบอกปืนไปก่อน ให้มันเป็นใบไปก่อนเลย ศัตรูตรงเนี้ย ศัตรูอยู่ในบี
Roger that. Artillery, fire!
ไปตอนแล้วมั้ง เสร็จแล้ว sorry sorry sorry
Our victory is near.
มีเสียงศัตรู
Attention to the map. The enemy has captured most of the strategic zones. Thank you very much.
รถถังศัตรู ชิบหายข้างหลัง หันก้นไม่ทันอ้ายฟักเอ้ย ศัตรูมันรู้เนี่ยหันก้นไม่ทัน โอ้ถ้ารู้อย่างนี้นะเราฟังเสียงดีๆหน่อย <coughs> ผมว่าผมลองออกข้างดีกว่า ในบีศัตรูน่าจะมาเยอะแล้ว อึ๊บ Let's go let's go ศัตรูอยู่นี่
The enemy controls most of the strategic zones. We're losing. Attention to the map.
เห็นศัตรู
We no longer have the advantage. Attention to the map. Thank you. Got it.
แคนนอนบี โอเค เพื่อเราเก็บให้ แตก เข้าเต็มเป่าเลย มาสตอมเมอร์ หลายคนอยากเห็นใช่ไหมครับว่าอารมณ์ประมาณไหน <laughs> ผู้คนเห็นแล้วใช่ไหมครับผม คือกระสุนหรือ missile SAM ของ Stormer อ่ะมันไม่มีฟิวเว้ยประเด็นหลัก คือบอกว่าเพราะปกติ SAM อ่ะก็คือเข้าขอให้มันอยู่ในระยะของมันอ่ะ มันก็จะทำการระเบิดแล้วนะครับ แต่ว่าไอเนี้ยคือต้องเข้า directly คือเข้าเต็มเต็มกลางลำของเครื่องบินหรือว่าอากาศยานเลยอ่ะ คือส่วนใหญ่ Stormer จะถูกออกแบบมา คือเท่าที่คิดนะ คือส่วนใหญ่นะ ยิงกับพวกฮอได้มากกว่า พวกเครื่องบินนี้คือแบบถ้าใครที่ตายเพราะ Stormer ถ้าใครเล่นเครื่องบินนะ แล้วบินเร็วๆนะ แล้วตายเพราะ Stormer อ่ะ ผมว่าควรพิจารณาหน่อยนิดนึงนะ <laughs> มันไม่ใช่ SAM ที่แบบว่าเหมือนพวกโรแลนเลยนะทุกท่าน บอกไว้ก่อนนะ Stormer ถ้าใครคิดจะเล่นมันนะ โอเคทุกท่านนะครับงั้นก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ในการสับเจ้า Challenger 2 2F นะครับผม หรือ Challenger 2 อัปเกรดเกราะDorchester เข้ามานั่นเองนะครับผม ก็เอาง่ายๆว่ามันเป็นรถถังนะครับผมที่อยู่ในสายวิจัยเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวต่อมาจากเจ้า Challenger 2 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะ ไปยังเจ้า Challenger 2 TS แล้วก็ TS ก็เข้าไปยังเจ้า Black Knight แบบนี้นะครับผม แถมอันนี้คือเป็น test นะครับผม แบบนี้เลย คือถ้าคุณบอกว่าระหว่าง Challenger 2 ดั้งเดิมกับตัว 2F มันมีความแตกต่างกันแบบว่าแบบแทบจะเรียกว่ามองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ คุณต้องไปเจอกับ 2F แล้วเทียบกับตัว test ดูนะครับผม คุณจะบอกเลยว่าไหนวะ <laughs> บอกตรงๆนะหายากมากสับมันนะครับผม แต่ก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยประมาณละชั้นหนึ่งเลยนะครับผม โอเคทุกท่านนะครับงั้นก็ขออนุญาตไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมงั้นก็เจอกันคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ